ออกไป ออกไป ก็จะมาบอกข่าวดีนั่นแหละ เป็นข่าวดีตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วที่หนูลืมแล้วก็ คือบอกแฟนคลับไปตอนบางคนไปตอนงานพับกระดาษครั้งที่แล้วใช่ไหม แล้วก็เพิ่งนึกได้เพราะว่าจะมีพับกระดาษอีกรอบนึงก็เลย เฮ้ย เรายังไม่ได้บอกเลย 1 2 3ใบ้หวย 48 7 48 เพราะว่า7ปี โอเค พูดเลยเหรอโอ้ยเขินเขินเขินทุกคนอย่าเข้ามาเนี่ยเข้ามาดูเลยกันอ่ะ ออกไปออกไป อย่าเข้ามาดู นั่นแหละ เอาเป็นว่าทุกคนจำได้ไหม เก่งมากๆยังไม่ได้บอก <laughs> ทุกคนจำได้ไหมเรื่องมหาลัยหนูเคยบอกว่าจะยื่นทุนใช่ไหมคะ <laughs> เนี่ย เห็นไหมไม่เกี่ยวกับวงไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เจออะไรต่างๆ นั่นแหละ ก็คือตอนแรกอ่ะหนูเคยบอกไว้เมื่อนานมาแล้ว แล้วหนูก็ไม่ได้พูดถึงมันอีกเลย เพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะคาดหวังแล้วก็แบบว่ากลัวว่าแบบว่าจะไม่ได้ด้วย เออ ค่ะ จริงๆประกาศนานแล้วแหละ ตั้งแต่ประมาณ เดือนที่แล้ว <laughs> มากๆ เดือนที่แล้ว สักพักหนึ่ง คือไม่ได้100%นะทุกคน คือหนูยื่นแบบ 20%ไป ก็สำหรับหนูมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอก สำหรับทุกคนอาจจะมองมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับหนูรู้สึกว่า เฮ้ย ก็ทำได้นะ อะไรอย่างนี้ แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> จบแล้วค่ะดีมีแค่นี้ ได้แล้วเหรอ ใช่ คือเดี๋ยวกะว่าปีหน้าจะลองยื่นแบบ 100%ไม่ก็ 50%ดู คือมันมี3แบบค่ะมี คือไม่ได้มีอะไรแค่มาเล่าให้ฟัง ใช่ เพราะว่าบางคนก็ยังถามถึงว่า เอ้ย เป็นยังไงบ้าง แล้วหนูก็จะบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปบอกในไลฟ์ทีเดียวอะไรอย่างนี้ ครับผม เพราะว่าคือหนูอ่ะกลัวว่าตอนแรกไม่กล้าจะยื่นไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำงานตรงนี้ด้วย ก็คือมันอาจจะไม่ว่างเลยใช่ไหม แต่คือก็เลยลองยื่นแบบ 20% ไปก่อนปีแรก แล้วก็มีแบบมีทำ port นานมาก หนูหายไปทำ port ประมาณแบบ ทำอยู่นานมาก ใช่ แล้วก็มีสัมภาษณ์กับทางมหาลัยค่ะ จบแล้วแค่นี้แหละ <laughs> ทุกคนคาดหวังละสิ คาดหวังเพราะว่าชื่อคลิปละสิ ในที่สุดสีครีมก็เป็นของหนู คือเป็นสีที่หนูอยากได้มากที่สุดรองจากสีน้ำตาล อยู่ถึงเที่ยงคืนไหมคะ น่าจะไม่ถึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวคุกกี้มันตัดเดือนนี้ <laughs> เดี๋ยวมันไปโผล่เดือนหน้า มือดีเกินนั่นสิ เดี๋ยวแกะอีกดีกว่า รู้สึกวันนี้ดวงกำลังขึ้น เย้ ดีใจอ่ะ แต่มาอีกตัวได้นะ อุ๊ยทุกคน แต่ทำไมน้องมีสีที่คิ้วอ่ะ ทำไมน้องคิ้วดำแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ทันใช้เลยนะ เช็ดก่อน โพท่าให้ โอ้ย น่ารักมาก ตก QC ไม่คิ้วไม่ดำแล้วไม่ตกแล้ว ขอกรี๊ดแบบคนหล่อๆ เออหรอ ได้ปะ เย้